วันนี้เราจะมาลองทำชีสยืดทอดกรอบกันนะคะ
Oh my goodness
หน้าตาน่าทานมาก ก็มาเริ่มกันได้เลยค่ะ
โอเค วัตถุดิบนะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่แค่สี่อย่างเอง อย่างแรก แป้งทอดกรอบ อย่างที่สอง มอสซาเรลล่าชีส หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ อย่างที่สาม ไข่ไก่ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ รสอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ที่เลือกเป็นสีแดงเพราะว่าวันนี้เราอยากได้ให้มันเป็นสีแดงนะคะ โอเค
เรามาเริ่มกันจากตัวชีสนะคะ ที่เราเตรียมไว้เราจะหั่นให้มันเป็นห้าชิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่ทำเป็นไส้เนาะ ส่วนมันฝรั่งนะคะ จะบดให้มันหยาบหรือละเอียดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
แป้งนะคะ ก็จะเตรียมรอไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้คลุกค่ะ แล้วอันดับสุดท้ายก็จะเป็นไข่นะคะ สองฟองที่เราตีเตรียมรอไว้แล้วนะคะ
เริ่มจากชีสแท่งนะคะ ที่เราหั่นไว้นำมาคลุกแป้งค่ะให้ทั่วเลย หลังจากนั้นก็นำไปชุบไข่นะคะ แล้วก็ทำวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ คือชุบแป้งแล้วก็ชุบไข่ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็นำไปคลุกกับมันฝรั่งทอดกรอบค่ะให้ทั่วเลย แล้วหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ พร้อมเตรียมทอดได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็นำลงมาทอดเลยนะคะ
ทอดไปสักพักจนมันลอยตัวขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ
ชีสเริ่มทะลัก
แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พอมันเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตา น่าทานแบบนี้ เราจะมาดูกันว่ามันยืดจริงหรือเปล่า Oh my goodness look at this อืมโอ้โห มัน มันน่ากินมากทุกคน Oh my god น่ากินไหม
ขอปิดท้ายด้วยการกินนะคะ ถ้าเกิดใครหิวก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ รับรองว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆเลย
มันเป็น มันไม่ใช่มันฝรั่งแท้
มันฝรั่งแท้มันฝรั่ง